สวัสดีครับ
สุภาวดีเป็น
ครับ
HR Recruitment Professional นะคะจากบริษัท
ครับผม
VST EZ ประเทศไทยจำกัดนะคะ ซึ่งบริษัทเราเนี่ยเป็น Distributor นะคะ เกี่ยวกับทาง
ครับ
ครับ
IT ซึ่งวันนี้เนี่ยในส่วนของออยเองอะค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Line Manager นะคะที่เข้ามาช่วยร่วม
ครับ
Search ในวันนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้ได้คนที่ตรงตามที่ต้องการมากที่สุดนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นตำแหน่งที่ Specialist นิดนึงนะคะ
ครับผมเป็นชื่อตำแหน่งอะไรนะครับ
ชื่อตำแหน่ง Pre-Sales Engineer ค่ะ
Pre-Sale Engineer เดี๋ยวเราลองใส่ชื่อตำแหน่งกับชื่อขององค์กรไปก่อน
เซลล์
เดี๋ยวให้ทางพี่ธัญ ในการ search ตรงนี้นิดนึงค่ะ
ยินดีเลยครับ
ทาง line manager มาเองเลยนะครับ
สวัสดีครับพี่ธัญนนท์นะครับชื่อตำแหน่งวันนี้ที่กำลังมองหาคือ Pre-Sale Engineer นะครับซึ่งจะไปตรงกันในระบบค่อนข้างเยอะพอสมควร 9,200 เรซูเม่เลยงั้นเดี๋ยวให้พี่ธัญนนท์ช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะได้ search เจอคนที่ใช่มากขึ้นนะครับ
นี่คุณธัญนนท์เล่าคร่าวๆนิดนึงก็ได้ครับว่าตำแหน่งนี้หรือคนนี้เนี่ยเขาต้องมาทำอะไรหรือเราอยากได้คุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
คือปกติ JD ของ role เนี้ยครับก็จะทำหน้าที่ support sales นะครับก็คือ take care product ที่เรามอบหมายนะครับอย่างเช่น product Cisco อย่างเงี้ยครับก็คือพนักงานคนนี้ก็จะมาเป็น Pre-Sales Engineer Cisco ต่อท้ายคุณสมบัติอย่าง
ครับ
Cisco เนี่ยก็คืออย่างที่ทราบกันก็จะเป็นเรื่องของ Network Networking ซึ่ง Networking เนี่ยมันก็อาจจะมี Product หลากหลายนะครับอย่างเช่น for SMB บ้าง for Enterprise
ครับอืม
นะครับแล้วก็อาจจะมีอุปกรณ์ที่เป็น network ในเครือข่ายของลูกค้าทั้งที่เป็นออฟฟิศขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งเราติดตั้งอุปกรณ์ของ
ครับ
Cisco เนี่ยระหว่างสาขาหรือระหว่างประเทศนะครับ
ครับ ครับ เรียกว่ามีหน้าที่งานที่อาจจะเฉพาะย่อยลงไปด้วยนะครับ
งั้น keyword ก็น่าจะเป็นเท่าที่ฟังก็มี
ใช่ครับ
network มี Cisco ใช่ไหมครับที่อยากได้ในคนนี้
อย่างเช่นแบรนด์ Cisco หรือ skill ที่เราต้องการเนี่ยอาจจะเป็น
ครับ
skill ของแบรนด์อื่นก็ได้ก็สามารถที่จะระบุเป็นยี่ห้อที่ทำเรื่องของ network เช่นกัน
ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่จะเรียนให้กับทุกท่านด้วยนะครับ คือว่าในส่วนของ keyword เนี่ยบางทีเราอาจจะมีชื่อเฉพาะที่เป็นชื่อของบริษัทชื่อของผลิตภัณฑ์ เราสามารถใส่ไปในหัวข้อนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเราจะได้เจอคนที่เราต้องการมากขึ้นนะครับ มีคำ keyword ตัวไหนนอกจากตัว Cisco ที่ต้องการเพิ่มเติมในตัวคำ keyword นี้ไหมครับ เพื่อจะได้ไปเจอตัว candidate ที่มีข้อมูลเหล่านี้อยู่ด้วยครับ
แล้วก็อย่างเช่นสมมติว่าเราต้องการคุณสมบัติที่เขาแบบว่าผ่านการ training นะครับหรือว่ามี Certify ที่เขาแบบสอบ cert มาเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับ
มีชื่อ cert เลยไหมครับ
ก็
มีชื่อของ cert ไหม
ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะเป็น CCNA นะครับ Network Certification นะ
CCNA นะครับ ครับ
ครับ CCIE ก็อาจจะ Advanced แบบระดับแบบค่อนข้าง top นะครับ CCNA เห็นแวบๆครับก็คืออาจจะมีให้เลือกกดบวกได้เลยนะครับ
อ๋อ CCNA ด้านล่างครับ ตรงกลางด้านล่างตัวล่างสุดเลย CCNA
ครับผมแล้วก็อาจจะมีเรื่อง Network Certification นะครับก็คืออาจจะมี
ครับ
background ในแบรนด์อื่นๆมานะครับแต่ว่าคือหลักๆคือทำ
ครับ
Network มา นะครับผม
Network นะครับเป็นตัว Network เดี๋ยวเราใส่แบบคร่าวๆประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเพิ่มเติมได้นะครับ
มีคำไหนเพิ่มเติมที่อยากเจอในเรซูเม่ไหมครับ
พวกงานเกี่ยวกับระบบเครือข่ายบางทีอาจจะระบุเป็นภาษาไทยก็อาจจะกดบวกในเรื่องของระบบเครือข่าย
ด้านล่าง
wireless
ระบบเครือข่าย
ครับ
ระบบเครือข่ายไวเลส
ครับผม
WAN
ระบบ
LAN อันนี้ได้หมดเลยครับอินเทอร์เน็ตนะครับได้หมดเลยครับนะครับเครือข่ายการสื่อสาร
แลนโอเค ครับ อินเทอร์เน็ตครับ เครือข่ายครับ
เครือข่ายสื่อสารนะครับ
งั้นลองดูประมาณนี้เป็นเบื้องต้นก่อน
ประมาณนี้ก่อนได้ครับ
ไปดูผลลัพธ์กันนะครับเป็นทางด้าน Specialist โดยเฉพาะเลยนะครับจากที่ search มาตอนนี้จำนวนที่เจอฮะเกือบ 5,000 4,976 เรซูเม่มาดูกลุ่มทักษะที่กลุ่มคนนี้มีก่อนเดี๋ยวเราใช้ตัวกรองอื่นเพิ่มเติมเพื่อให้ชัดขึ้นนะครับคนแรกชื่อตำแหน่งคือ Pre-Sales Engineer คือตรงเลยนะครับแต่มาดูในคำ keyword นิดนึงว่าเราเจอคำว่าอะไรบ้างจากที่เมื่อกี้เราตอบไว้นะครับมีอินเทอร์เน็ต
ครับ
LAN WAN นะครับมี Cisco Network CCNA ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือข้อมูลที่เราเจอจาก
ครับผม ก็ค่อนข้างตรงครับ
ค่อนข้างตรงแล้วดูสักหนึ่งท่านครับด้านล่างเพื่อจะให้ดูว่าระบบการทำงานเป็นยังไงนะ Pre-Sales Engineer เหมือนกันครับตัวของ keyword ที่เจอ Internet LAN WAN นะครับ Cisco Network CCNA Sales Engineer วิศวกรงานขายนี่อยู่ในกลุ่ม Pre-Sales Engineer ครับอีกท่านหนึ่งก็ทางด้าน Internet LAN WAN Network นะครับเครือข่ายสื่อสาร Pre-Sales Engineer ด้วยประมาณนี้ถ้าคุณสมบัติทักษะก่อนนะในกลุ่มคนลักษณะประมาณนี้ครับยังไม่ได้ดูเรื่องของระดับเลเวลตำแหน่งถือว่าเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในทักษะที่ต้องการไหมครับ
ตรงครับ
ต้องการใช้ตัวกรองตัวไหนเพื่อให้ชัดขึ้นไหมครับช่วงอายุช่วงเงินเดือนหรือจำนวนปีประสบการณ์ทักษะด้านภาษาอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยอายุก็คือเริ่มต้นที่ประมาณสัก25ถึง40ครับ
อ๋อช่วงอายุ 25-40 เราสามารถใส่ช่วงอายุไปได้วิธีการใส่ตัวกรองเราจะใส่ทีละตัวแล้วก็ดูผลลัพธ์ไปทีละชั้นนะครับ
ครับผม แล้วก็ในส่วนของเงินเดือนเนี่ย IT ตำแหน่งนะครับก็คือขึ้นอยู่กับประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเดือนสามารถที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ 25,000 จนถึง 70K
โอ้
เดี๋ยวลองกรอง
ค่อนข้างกว้างนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ Certify ที่เขามีด้วยครับ
ครับผมอันนี้เมื่อสักครู่เรากรองไว้ด้วยช่วงอายุก็คนที่อายุน้อยกว่า 24 หรืออายุตั้งแต่ 40 ปี 41 ปีขึ้นไปนะครับก็จะถูกตัดออกไปก็จะเห็นแค่ข้อมูลกลุ่มนี้นะครับถ้าใส่ฐานเงินเดือนเราก็สามารถระบุไปได้ครับว่าอยู่ในช่วงไหนนะครับ 25,000 ถึง 70,000 แล้วระบบก็จะไปคัดกรองให้นะครับจากหน้าจอตอนนี้อย่าง Pre-Sales Engineer ท่านนี้นะครับ Security อย่างเงี้ยก็จะมีคำ keyword เมื่อสักครู่ที่เรากรองไว้เหมือนเดิมนะครับอยู่ในช่วงอายุ 25-40 ปีเช่นกันนะครับ
ครับแล้วแน่นอนตัว skill Cisco นะครับ LAN WAN ก็ยังคง
ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ตามมาอยู่นะครับแล้วก็ผู้สมัครบางคนนะครับตัว keyword อาจจะไปอยู่ในไฟล์แนบก็มีนะครับอย่างสองท่านนี้เลยเนี่ย
เจอในไฟล์แนบด้วยไม่ได้เจอแค่ตัวในระบบของ JOBTOPGUN นะครับไฟล์แนบที่ Candidate แนบมาระบบก็ search เจอเหมือนกันอันนี้จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวถ้าข้อมูล Candidate หรือว่าเรซูเม่ของผู้สมัครงานประมาณนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มคนที่ใช่มากขึ้นไหมครับ
อ๋อมากขึ้นครับผม
ตำแหน่งนี้หามานานหรือยังครับ
ก็สักพักหนึ่งครับ
งั้นก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้สามารถค้นหาจากฐานข้อมูลนี้แล้วก็เจอคนที่ใช่ได้เร็วขึ้นนะครับครับผม
ขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณมากครับที่มาร่วมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ